สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่ยังไม่สาย <laughs> ยังตูมอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เช้าเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ ดอกไม้กำลังจะบานแต่ยังไม่บานนะ อันนี้ที่เห็นเหี่ยวๆนี่คือบานตั้งแต่เมื่อวาน ที่ดำไปแล้วก็บานตั้งแต่วันก่อน นี่ อันนี้บานเมื่อวานเหี่ยวแล้ว อันนี้บานวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวบานวันนี้ อันนี้บานเมื่อวาน แล้วก็ถ้าแบบถ้าแบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยบานพรุ่งนี้ เนี่ย ที่เราเห็นมีดอกคุณนายตื่นสายบานทุกวันนี่คือ ในหนึ่งช่อนี้เขามีหลายดอก เนี่ย ในหนึ่งช่อเขามีหลายดอกที่ตูม เห็นไหมคะ ชัดไหม เดี๋ยวยุ่งปรับให้ดู อันนี้ที่เห็นเป็นกระเป๋อนี้คือเขาบานไปแล้วจนเขาติดฝักนะคะ เดี๋ยวพอฝาตรงนี้มันสีเป็นสีน้ำตาลข้างในจะมีเมล็ด ก็สามารถเอาไปเพาะได้ อันนี้ มันจะทยอยบานทีละทีละดอกสองดอก นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อันนี้ก็ยังไม่บานนะ ต้องเป็นแบบว่าเต่งๆก่อน นี่ก็จะโตขึ้นมาแล้วก็จะทยอยบานกันในวันถัดไปนะคะ ที่เราเห็นว่ามีคุณนายตื่นสายบานทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้ ก็คือหนึ่งยอดเขาเนี่ย หนึ่งยอดเห็นไหม ก็จะมีแบบว่าหลายๆดอกเนี่ยอยู่ในยอดนะคะ เนี่ยอันเนี้ย อยู่มีหลายๆดอกอยู่ในยอด แล้วเขาจะค่อยๆโตขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ เล็กๆแหลมๆข้างในเนี่ย ก็จะโตขึ้นมาในขณะที่อันนี้ก็บานไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นทำให้เราได้มีดอกคุณนายตื่นสายบานสะพรั่งเต็มสวนนะคะ ในทุกๆวันที่เรา ที่เราปลูกคุณนายตื่นสายเนาะ อันนี้ก็คือความสดชื่นนะคะ หลังฝนตกเมื่อวานนี้ที่สวนเรานะคะ ก็เดี๋ยวถ้าวันนี้ฝนไม่กระหน่ำลงมาอีกเนาะ ถ้าไม่กระหน่ำลงมาอีกแล้วก็มีแดดจัดนะคะ ก็น่าจะได้เห็นความสดชื่นนะคะ ดอกคุณนายตื่นสายบานสะพรั่งเต็มสวนตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ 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 แล้วก็แปลงด้านนู้นนะคะ อันนี้คือเพิ่งปลูกใหม่ยังไม่โต ตรงนี้ สวยมากๆเลยคุณนายตื่นสาย เป็นดอกไม้ที่แบบว่าชอบแดดจัดนะคะ เห็นไหมที่บ้านเรานี่ปลูกกลางแจ้งเลยนะ ปลูกแบบพื้นที่กลางแจ้งโดยที่แบบว่าไม่มีร่มบัง เพื่อนๆที่ซื้อกิ่งพันธุ์ไปแล้วนะคะ รับไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปปักชำนะคะ ปักชำนี่คือปักไว้กลางแดดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเอาไปหลบร่ม ไม่ต้องแบบว่าพักฟื้น ไม่ต้องแบบว่าไปชำเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวโตแล้วค่อยย้ายไม่ต้องนะคะ ตรงไหนมีแดดนะคะ แดดจัดตั้งแต่ตอนเช้า พรวนดินค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ แล้วเอากิ่งพันธุ์คุณนายตื่นสายที่ได้จากสวนเราเนี่ย เอาไปปักชำได้เลยนะคะ ปักเป็นท่อนสั้นๆนะคะ สวย เดี๋ยวก็โตค่ะ รดน้ำทุกวันตอนเช้า ไม่ต้องรดชุ่มค่ะ รดแค่พอเปียกๆหน้าดินก็พอ เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ ยุ่งลาไปก่อน ดอกไม้ยังไม่บาน <laughs> ดอกไม้ยังไม่บานก็เลย ยังไม่ได้พาเที่ยวชม เดี๋ยวไปดูตรงนู้น พาไปดูตรงนู้นนิดหนึ่ง มีคุณนายแหวนเพชร ที่เป็นสีใหม่ที่เพิ่งมาจากมา เอ่อ ที่เพิ่งมาจากอินเดียนะคะ Royal Magenta อันนี้เป็นสีแดงที่มีในไทยแล้วเนาะ ส่วนอันนี้เป็น Royal Magenta น่ารักมากๆ นี่ น่ารักมากๆเลย ยังไม่บานกัน เนี่ย โอ้โห สวยไหม เดี๋ยวถ้าบานออกมานี่จะสวยสะพรั่งมากๆเลยนะคะ เป็นสีที่เพิ่งนำเข้ามาจากอินเดียนะคะ เขาจะแบบเป็นปอมๆกลมฟูฟ่องเลยอะค่ะ นะคะ ฟูฟ่องแล้วก็สีสวยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อน ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ไลน์ก็ ไลน์ แอด วาย ยู เอ็น จี นะคะ ใส่เครื่องหมาย แอดไซน์ ก่อน แล้วใส่ Y U N G ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ วันนี้ยุ่งลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ